ไม้เนี่ยมันอยู่แบบใดนะ
ไม่เห็นบ่ซ่านค่อยสามถามสาวทองแล้วแม่น่ะ มีผู้หนึ่งเอาไปฝากเราไว้ ไปฝากแล้วแบบว่ามันมันส้นมันส้นแหลมมันน่ะมันสิเดกายอันนั้น
อื
ฟังเว้า
ขึ้นมาบ่เราย่างซื่อ
คือสิแหลมแฮงอีหลีเนาะ
ย่างไปตำ
ๆย่างไปต่ำข่อยยังว่าว่า
ไปถูกแบบใด
เราแล่นบ่ข่อยถามแม่เราถามสาวทองว่าแล่นบ่แม่ว่าบ่ได้แล่นเราก็เห็นอยู่แล้วย่างย่างธรรมดานี่นะย่างก็สิแบบแบบแกล้งแขนแกล้งหยังสิบ่
อ่าแต่แต่ย้านแบบว่าสะดุดล้มแล้วแบบว่ามันหย่อเข้าไปเลยเนาะแต่ว่าย่างแบบไปตำตึบซื่อๆนี่บ่น่าสิเข้าเลิกกว่านั้นนะ
โอ้ ว่าบ่เนาะ
ไม่หันแล้วก็เจ้าแหลมปลายมันจนบาง
โอ
อื
โอ้
ม
ว่าแล้วคือไม้คันลาวนี่นะอันนี้นะ
ไม่แย่ไข่มดแดงว่าซั่นเฮาก็บ่บ่เห็นว่ามัน
ป๊าดทิโทพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมาบัดนี้ก็อยู่ในเมืองพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ริมฝั่งของป๊าดโตฝั่งของงามหลายพี่น้องมาเด้อมาเบิ่งฝั่งของนำกันมื้อนี้อ๋อโตถือว่างามโอ้พี่น้องฝั่งไทยทางมุกดาหารเฮาเนาะจังใดสบายดีเด้อพี่น้องฝั่งไทยสบายดีสวัสดีเด้อ อ่าโตเนาะกินข้าวแลงกับหยังเนาะมื้อแลงนี่ <laughs> อ่าที่โทพี่น้องเอ้ยเนาะผู้งามหลายเนาะสาวแววก็บ่ค่อยได้เข้ามาทางสวรรค์ดอกพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลา หรือว่าอ่าอิหยังมาท่องเที่ยวมาเบิ่งแคมป์ของพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่างามหลายอ่ามาก็มาในช่วงแดดๆเนาะนี่ก็คือสิเป็นร้านอาหารเพิ่นอ่าโตคักหลายพี่น้องเอ้ยจังใดสิบ่ติดลิขสิทธิ์บ่เสียงเพลงเพิ่นนี่เนาะเออโตแดดพอแดดเนาะเบิ่งซุมเบิ่งพี่น้องฝั่งไทยเฮาก่อนเพื่อนผู้ใดนี่ โอ้โตเนาะพี่น้องเนาะแดดขนาดเลยอ่าเนาะพี่น้องเนาะงามหลายพูให้ก็ไปเที่ยวเนาะบ่ได้ไปเที่ยวเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือมีอ่าเวียกจักหน่อยเนาะมาอยู่โรงหมอแขวงพี่น้องเอ้ยเนาะก็เบาตาได้รับภารกิจอ่าภารกิจอ่าเวียกงานเป็นสะพานบุญนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจึงได้กกราบทักทายสบายดีพ่อพี่น้องหลายๆเด้อเนาะบ่สุผู้สุคนว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาและต่างประเทศเด้อสบายดีสวัสดีพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel ก็คือทางวอต้าเพิ่นได้รับภารกิจอ่ามาอยู่ในห้องหมอแขวงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าเป็นอ่าสะพานบุญให้ไผก็ไปถามเพิ่นเองเนาะพี่น้องเนาะสาวแววก็ยังบ่ได้ฮู้คักปานใดไปถามมา วอต้าเพิ่นเลยเนาะ อืมเนาะ เพิ่นพากันมานั่งเซาห่มเซาแดดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออสบายดีเด้อเนาะ
โอ้ยสบายด
สบาย
ี
อ้า ร้อนแรงอะลิ
เพราะว่าโทรถามน้องทงเพิ่น
สี
อืมเป็นอ่า
หั้นนะ ให้น้องทงเพิ่นออกมาลัด
เป็นสะพานบุญให้กับน้องน้องชายของน้องธงน่ะบ่
หืม
เป็นสะพานบุญครับทางผู้ใหญ่เพิ่น
<laughs> บ่ผิดพี่น้องเอ้ย
อยู่ทางฝั่งไทยแต่ว่าสินำเงินของผู้ใหญ่เพิ่นน่ะไปให้อ่าน้องชายของน้องทง
โอ้ย เนาะว่าไปมั่วซั่วแท้
หรือว่าไปมอบให้น้องทงนั่นแหละเพื่อเป็นค่ารักษาน้องชาย
อืม
เพราะว่าเท่าที่ อ่าถามน้องทงเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้เข้าไปทางในหั้นนะเพราะว่าอ้ยู่ห้อง
โอ
ไอ ซี ยู เนาะเพิ่นเลยบ่อ่าให้เข้าไป
อืมๆอันที่ว่าเป็นเรื่องเมื่อวานนี่เห็นบ่
แม่นแม่น
นี่
โอ้ว่าอันหยังก็ซักท้องบ่หรือหยัง
ไม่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 แพง
ไม้แทงท้อง
โอ้ยว่า
อืม
ก็เบิ่งในคลิปอ้ายเพิ่น
อือๆ
นะเบิ่งในคลิปอ้ายเพิ่นแล้วคือว่า ไปต่อยไม่ต่อยไข่มดแดงบ่
ไม่แหลมต่อยไข่มดแดงว่าซั่น
อ่า
ป๊าด
แต่ว่า
ยันปลายไม่เสต่อยไข่มดแดงนะบ่จัก
โต สาวเวียวเคยได้เอิกจนเถิก
เอ้า
แต่น้อยต่อยขี้ชี้
เฮ็ดอะไรล่ะบัด
เป็นไง
เอาเฮ็ดแบบว่าอัน
โอ้แบบว่ามันบ่ถึงนิดนึงก็เฮ็ดโยนขึ้นนะ
อยู่ดึกขึ้นแฮงๆแล้วก็มือปะลงหั้นเด้มันทางเอิกบัดนี้
อ๋อ
อันนี้อันนี้นี่สิบ่แม่นแบบซั่นชาได้ยินถ้าพอแล้วเราแบบว่า
โอ้
แบบว่าคือต่อยไม่ต่อยไข่มดแดงนี่พลาดไว้น้ำหัวนะแต่ขี่
อืม
อือๆ
รถมาแบบว่าต่ำเขาก็เบิด
อ
แม่น
ยันเป็นตอนคืน
ปลายมั
ืม
เฮาบ่เห็นปลายแหลมมันน่ะ
นแหลมนะ
สรุปแหละตอนคืนบ่หรือตอนเว้น
อยู่ก็สิเป็นตอนคืนนะวะเนาะตอนนี้อาจ้จะเห็นอยู่ละมั้ง
โอ หรือว่า
นะนะช่วงแลงๆได้เห็นอ้ายเพิ่นซัดลงมาวานนี่
เนาะ
อืมๆ
เรียกว่าเป็นช่วงแรงบ่หรือว่า
ช่วงแลง
หมายถึงว่าน้องเพิ่นน่ะขี่รถมาไปตามไม้
อาจจะประมาณนั้นน่ะ
ทำให้
โอ้โต
ต่อยไข่มดแดงว่าซั่น
แต่ว่าก็บ่แน่นอนหั้นนะแต่ว่าต้องถ้าถามเบิ่งเพิ่นอีก
จั่งใดเจ้าเบิ่งคลิปอ่าเพิ่นเป็นจั่งใดคือว่า
อยู่เนาะก็เป็นแต่ตกใจอยู่แน่เนาะฟังอันถ้าพอเราเล่ากัน
ได้เบิ่งคลิป อืม
อืม
ว่าไม้เสียบท้องนี่หยังก็
น้ำ
เป็น
โอ้ยน้ำสโลแดงฟุบๆออกพู้นแล้ว
ป๊าดโต
เพิ่นว่าน่ะอ่าจังได๋แวบแรกที่เราเห็นลูกน่ะเราว่าลูกนั่นน่ะไปตำไม้น่ะมันถูกตา
อ่า
โอ
คิดว่าตาแต้กตาหยังเห็นเลือดในหน้าเด้ อ่าพอเบิ่งคักๆผัดหูลมอ่าสั่งเนี่ยเราอยู่ในเอิ
ก็จะได้
โอ้
กนี่จน
เนาะ
มีบุ้ยเราเลื่อนพวกจ่าจากเราแก้
ย น้ำสโลแดง จึงครึ่งอยู่บ่
เอ่อแก้เสื้อปึดปัดเนาะจกอันทุกช่วง
อื
นำลงไปอีก
ม <laughs> กำปั้นใช่บ่
บ่
เดี๋ยวนำก็ปั้นให้ง่ายท้องไว้แล้วเนาะ
เอาอ่าเอายาสูบใช้ยาสูบยาเมานั่น้เด็กลงไปแล้วอ่ะ
โอ เอ้า ในนั้นก็เป็นบ่บ่เวียในนั้นก็ได้บ่
เอากันเลือดหามเลือดเด้
หยุด
โอ
หยุดอยู่ได้อ่านี่ไปรอหยุดอยู่
้ สาวแววก็บ่เคยรู้มาก่อนได้ว่าใส่
เอาเลยก็สูตรโบราณเพิ่น
โอ
แต่ก็ได้ได้ผลอยู่ช้านี่นะนะยังบ่ทันนี่ยังแวงอยู่นี่
้ เนาะ โอ้บ่เวียเคยใส่สูทอยู่อันนี้ก็
เอาทุกเนาะ
โอ
มีแต่แป้วมีแต่แมงเนี่ย
้ <laughs> เรื่องความขี้ดื้อเลยเนาะ
อันนี้นะยันเป็นมืออันนี้นะ
อันนี้ยันอันแนวปั่นมือเพิ่นว่าเนี่ย
อันนี้ อันนี้บ่จักหมักกระทุนแน่
เออ
อ่าหมักกระทุน <laughs> ยิงแล้วก็แน่แตกใจอันนี้นะหยาดหยาดอ่าจูดยางแล้วมันย่อยจวดใช่
เฮ็ดจั่งใดคือมาถือกันมือเจ้าของ
แล้วก็ โอ้ยจำปีนี่กับผ้าพันมึงแน่ปีปี <laughs> ผ้าพัน
คนขี้ดื้อว่าเนาะ
โอ้ยหลายแล้วก็นี่ก็แนวอัน
ได้ดิวเจ้วัดเสริมเบื้องนี่ที่นี่
หนีบเข่า แนวหนีบเข่าหนีบนี่ก็เพิ่นอยู่จากตัดนิ้ว
เออ จริงใช่นะ
อยู่หน้าน้อย
เดี๋ยวยังเด็กอยู่เว้ย
เออเนาะแม่นเลย
นี่นะยังเด็กอยู่ว่ะ อยู่นะสาวเจ็บเพิ่นน่ะนะน้องแววตาเพิ่น
น้น้อยตั้งแต่เข้ามีตู้ไม่ใหญ่ยังพุ่นแหละ
ก็แต่ไปหลิ้นไปอยู่ไปกินน้ำกันอยู่บ่อนเดียวเนาะ
ตั้งแต่อ่า เข้าหำโทมแข้งพุ่นแหละเพราะฉันซะ
เดี๋ยวนี้ชำตาล เอาโครงการเพิ่นบ้างเพิ่นเลยเนาะ
โอ้ยเนาะ
ไปไปไปเถอะเนาะพุ่นแหละพบพ่อกันอยู่อ่ะนั่นกับน้องโทมพุ่นแหละ
ไปไปซะ ก็คือน้องชายของน้องทวงนี่ชื่อน้อง
ทิ้งถ้วย
ทิ้งถ้วย
ทิ้งโทยเนาะโอ
แหมนี่เว้าเว้าตามคลิปเนาะเพิ่นเอาทิ้ง
้
มี
ถ้วย
โอ
น้องถ้วย้เดี๋ยวว่าน้องทิ้งถ้วย
แต่ว่า เพิ่นยังน้อยหรือว่าใหญ่เติบแล้วบ่
ว่าแล้วเจ้า
จังว่าเด็ดนั่นแหละจะว่าถ้าเข้าไปเบิ่งพร้อมกันเลยนี่นั่น
โอ้เพราะว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้เนาะ
อ่าเพราะว่าส่วนหลายก็มีลงมาก็มีแต่ทายมีแต่ถามทั้งน้องทงเพิ่นน่ะนะช่วงอยู่เรือนในชาติก็บ่ได้
โอ้ แต่รู้ตนเพิ่นเนาะ
รุ่นรุ่นเบิ่ง
สิบ่อันว่าแล้วก็อันแท่งนี่หรือว่าอันหยังจนน้ำนี่พดนี่สิบ่
น้อย
ความรอดความยังนี่สิบ่นี่บ่นี่
จนเข้า
เปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์รอดนะชาติได้ยินรอดนะ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละวัดอ่า
อ๋อโธ่
เข้านำโตเข้าทรงงานของไอซียู
พ่อแม่หัวใจสั่นแล้วเนาะ
ระดับห้องไอซียูที่เอาแน่เนาะ
อ๋อ
ได้ยินคือว่า ถึงปอดนะ
อ๋อโต
ปอด
ทะลุตับทะลุปอดเลยประมาณนี้
เนาะ ปอด ก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้แบบก็คือเว้าแหละเว้ามาแล้วยันนั้น
มันเป็นตาเสียวแท้เนาะพี่น้อง
YouTube เพิ่นติดเหลืองพี่น้องเนาะ
เหลืองเนาะนั่นแหละ
แม่นๆ
อ่า
จังหวะ
เพิ่นย้าน
เว้าเว้าแห้งหลายก็บ่ได้เลย
เพิ่นฮ้ายเนาะ
โอ้เพิ่นให้ติดเหลืองก็เฮ้ยอีกนะ
ไปได้ฉันเนาะ
บ่
ไปไป
ว่าอะไรก็
เรื่องเรือต่างๆ
ซะเนาะ
ไปได้ฉัน
โดยโดยไปไป
พี่น้องเอ้ยเนาะผู้นำของเขาก็เพื่อนเงียบๆเงียบๆอยู่ไปซั่นเฮาก็ไปโรงพยาบาลเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย
อ่า
ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดในรถกำลังสิเข้าไปโรงพยาบาลนะพี่น้องเนาะ
โดยโดยโดย
ก็คืออ่าได้ยินว่าต้าน่ะได้ทำสะพานบุญทางไผก็ว่าต้า
อ่าทางแม่เพิ่นเนาะเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยน้องใบตายเพิ่นก็บ่ได้
อืมทางแม่อยู่ฝั่งไทย
อ่ามีจุดประสงค์ออกชื่อออกนามดอกมีแต่ว่าบอกว่าแม่อยู่ทางฝั่งไทยเด้อลูกว่าซั่น
โอ
อ่าบอกน้องธงเพิ่นแน่นะเพิ่นก็ช่วยค่าหืดค่ายาพี่น้องเอ้ย
้ โดย
อ่า
เพิ่นก็อยากช่วยเนาะเพิ่นก็บ่จำเป็นต้องออกชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก็
แม่นแม่นแม่น
มีน้ำจิตน้ำใจอยากช่วยเหลือชดเชยค่าอืดค่ายา
โดยโดยโดย ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเพิ่นก็ได้ อ่า
ตอนนี้ทางน้องเพิ่นก็ถึงมือหมอแล้วก็คือสิแบบ
ใครแน่บัดนี้
ไข้แน่เนาะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนโอ้เนาะฟัง มาเวียสอนยังคิดเสียวอยู่
โอ้ยเนาะ
อันนายน้ำพดว่าซั่นเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยว่า
ตามในคลิปเลยนะ ตามในคลิปที่เพิ่นเล่ากันแล้วได้
อืมๆไปไปเนาะซั่นเฮาก็
ไปเถอะเนาะ ว่าอะไรกันห้างพบพ่อกันครับน้องทงบาทนี้
เพราะว่าอาจเพิ่นให้บ่ให้อนุญาตเขาไปให้ถ่ายอยู่ในโรงพยาบาลเด้เนาะ
บ่ได้ได้บ่ได้
โรงหมอแล้ว
อยากอยากอยากยากอยู่
อืม คือสิถ่ายก็คือสิแบบ
ก็แหละถ้าว่าเราจะเข้าไปก็ยันมันเสียงรบกวนหลายผู้หลายคนก็นะ
ข้างนอกอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น
อื
ก็เพิ่นก็บ่มักบ่อนุญาตปานใดดอกเนาะ
มเออเออ โดยโดย
ไปไปซั่นเฮาก็
คือ เอาก็คือว่าแล้วให้น้องทงเพิ่นออกมาอ่ะข้างนอกก็ได้
โอ้
เฮ็ดหยังอะนะ
พอตาเฮ็ดหยังเนาะ
ฝากเงินเนาะสิไปอ่าให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบอต้าเป็นเงินกีบอะนะเพราะว่าถ้าจะเป็นเงินบาทเนี่ยก็น้องเพิ่นก็ต้องยังสิได้ไปแลกไปหยังอยู่สินะ
<laughs> โอ้ โอ้ อืม เลยเอาเป็นเงินกีบซะ
อ่า นี่นี่ก็ไล่ตามเรทเนาะพี่น้องเนาะไล่ตามเรทคือเก่า
เนาะ อืม
ไปซะ
ไปไปสนะก็ไป
อ่า
กันเลยพี่น้องเลยเนาะเพื่อเป็นการซักษาเสียเวลายังสิไปหลายที่หลายบ่อนอยู่
โด ยโดยโดยโดย อืม
อ่าเนาะตอนนี้ก็มาฮอดหน้าโรง
เราเรียกกัน
โรงหมอเนาะพี่น้องเนาะ
เรา
ว้าเป็นตาข่อย
ตู้ตู้บ่
สวงนอนแท้พวกพี่น้องอันนี้มะม่วง
เป็นไร น่ะ
อ่าตัวเนาะ
เอาบ่ต้า คิดว่าเพิ่นอยู่ห้องหมอพุ่นบ่แม่นบ่ใช่
จังว่าแล้วเนาะ
เฮาบ่ค่อยได้ฮู้เนาะ
โอ้ยสบายดีเด้
อ่าตัว
อ โดยโดย
สบายด
สบายดี
ี
เนาะป๊าด
มันบ่ได้อยู่ห้องหมอบ่ใช่
มันเมื่อยนะเด้อยู่มาหมดมื้อแล้ว
ออกมากินน้ โอ้ พากันออกมาพักผ่อน
แม่น
แต่ว่าน้องเพิ่นอยู่พุ่น
แม่นค่ะแต่ว่าอาการดีขึ้นแล้วไข้ละย้ายออกจากห้อง ไอ ซี ยู ไปอยู่อันนั่นล่ะภายนอก
อ่าเบิ่งในคลิปมาทั้งไอ้เตียงเขาเว้าไปใจแบบ
อืม
อ้าวเมื่อวานนี้ตอนเบาเสียงมาหันยังบ่ได้ผ่าตัดเด้
อุ้ยเนาะ อืม
ตอนเราเข้ามาวานนี้หันแม่นนั่น
เป็นเบิด
โดย อันเมื่อวานนี้หันแม่นยังบ่ได้ผ่าตัดตอนเบาเสียงเพิ่นเข้ามานะ ผ่าตัดเมื่อคืนนี้ก็เป็นช่วงเก้าโมงกลางคืนที่ว่า
ไม่แพงเลยบ่
ไม้ไผ่แหลมๆเสียบเอิกนี่ทะลุเข้าไปถึงปอด
โอ้โห
อื
ปัดโธ่ บ่เป็นตาย้านแท้อันนี้เนาะ
ม
ปอดอ้าวทำอิฐเขาก็ตกใจเนาะหมอว่ายันบ่รอดได้นี่ว่าคันบ่รอดก็ บ่ฮู้สิเฮ็ดแนวใดก็เอาตามมันว่านี่แหละเพิ่นก็ว่าซี้นะ
อืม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 
เราก็ตกใจได้ยินหมอว่านั่นตายว่า ทำอิฐคิดว่ามันบ่ได้เข้าเลิกปานนั้นบัดเขาเจ้าไปเอ็กโกไปเอ็กซเรย์เบิ่งแล้วมันมันมันเป็นที่ของปอด
อืม
วิดหัวใจหน่อยเดียว
ปา
คันถึกหัวใจตายเลยตายกับที่เลย
อืม เนาะ
ป๊าดโธ่
คือไม้เนี่ยมันอยู่แบบใดอ่ะ
ไม่เห็นบ่ ซ่านค่อยถามถามสาวทองแล้วแม่น่ะ มันมีผู้หนึ่งเอาไปฝากเราไว้ไปฝากแล้วแบบว่ามันมันส้นมันส้นแหลมมันน่ะมันสิเดกายอันนั้นืขึ้นมาแล้วพอดีน้อง
อ ม
เขาลิ้นอยู่หั่นทุกมื้อว่าซั่นซะบ่อนเขาลิ้นทุกมื้อบ่อนที่ว่าเราเอาไม้ไปปะนะ
อ่าพวกนะเนาะ
แม่นแล้วอันไปตำเอา บ่ได้ตำแห้งหรอกคันตำแห้งยันซอดเลย
ป๊า
ป
แบบเทียบ
ดฟังเว้าเอ้ย
า
ถือบ่
บ่เราย่างซื่อ
คือสิแหลมแฮงอีหลีเนาะ
ย่างไปตำ
ๆย่างไปตำข่อยยังว่าว่า
ไปถือแบบใด
เราแล่นบ่ข่อยถามแม่เราถามสาวทองว่าแล่นบ่แม่ว่าบ่ได้แล่นเราก็เห็นอยู่แล้วย่างย่างธรรมดานี่นะย่างก็สิแบบแบบแกล้งแขนแกล้งหยังสิบ่
อ่าแต่แต่ยันแบบว่าสะดุดล้มแล้วแบบว่ามันหย่อเข้าไปเลยเนาะแต่ว่าย่างแบบไปตามตึ๊บอยู่ชื่อนี้บ่น่าจะเข้าเลิกกว่านั้นนะ
โอ้ ว่าบ่เนาะ
ไม่หั่นแล้วก็แนวแหลมปลายมันจนบาง
โอ
อื
้
ม
ว่าแล้วคือไม้คันลาวนี่นะอันนี้นะ
ไม่แย่ไข่มดแดงว่าซั่นเฮาก็บ่บ่เห็น อ่ามันมีโตอยู่เฮือนน้องธงมื้อนี้ก็แหลมอยู่แบบเจ้ยเจ้ยปลายซื่อๆถามมาซ้ำนี่บ่ว่าบ่แล้วว่ามันแหลมกว่านี้อีกแหลมจนแบบแหลมเลยแหลมจนคมเลยหั้นน่ะ
ปาโต
อ๋อเนาะ
จังพอแล้วซั่นเนาะ
ไผจะเฝ้าเพิ่นตอนนี้
ซอด พ่อกับแม่หั้นแหละเพราะว่าให้เพิ่นเฝ้าที่จริงสาวทองเพิ่นก็เมื่อยเดะแม่เพิ่นก็เมื่อยแล้วพ่อหั้นก็เมื่อยค่ะ
อ๋อ
เฮ็ดจั่งใดเด็กน้อยหั้นถามหาแต่พ่อเอิ้นหาแต่พ่อก็ปะบ่ได้
อืม
โดย
เนาะ
เพิ่นก็เลยว่าอั่นได้ฟ้าวอันนี้ก็พักเมื่อย
มาเผามาเงียนกันนี่แหล้วเนาะพี่น้อง
โดย
โดย
อ่าบ้านใกล้เฮือนเคียงน้องพามีเพิ่นก็ได้นอนอยู่บ่
อันนั้นก็
บ่ได้นอน
บ่ได้นอน
มาเยี่ยม
บ่ได้นอนเฝ้า
โดย
นี่ก็หลานตู้พัน
และ โดยหลาน
นะ
อ๋อ
ตุพันน้องบุญทวี
โดย
บุญทวีเพิ่น
แล้วน้องทงเพิ่นก็
โดยเนาะ
โดยโดย
ช่วยน้องเพิ่นได้มื้อวานนี้ให้เลือดน้องถุงหนึ่งเด้
น้องทงนะ
โอ้
แม่น
บ่อื้
โอ
มห้อยจะพอคือเหลืองๆแล้วซั่นเติมได้น้องทงเลยพอเติมได้เนาะ
นั่นแหละก็พาเพิ่นมาอ่าน้องทงลูก
<laughs> เออ เนาะอ่าโทษอ่าญาติญาติว่าได้คือในหนังอะเนาะอ่าแบบญาติที่เติมเลือดรถเลือดบ่ถือกันไปซั่น
เอาอีกแล้วเนาะ
โอ้ยบ่แฮง
อันเดียวกันกวดแล้ว
เอาอันเดียวกันเลย
สิพ้อจึงเหลืองๆบ่ตาวะเนาะ เพราะว่า
กับอ่าใช้ถุงหนึง
อืม
บ่รู้ว่าเขาสิให้ใส่อีกบ่คันกรณีว่าเลือดน้องข้างในยังบ่หยุดเพราะว่าเดี๋ยวนี้เจาะเจาะเอาเลือดที่มันคั่งในปอดมันออกเด้
โอ
อืม
โอ้เจาะเอาเลือดข้างในปอดออก
้ เห็นว่ามันเป็นตาย้านแถวนี้เนาะ
เนาะ
โดยก็คันสมมุติว่ามันหยุดข้างในหั้นนะมันบ่มีการไหลออกแล้วมันกล้ามมันหยังแล้วก็แบบว่า
อืม ไปแน่นะ
สิบ่ได้ใส่อีกตามเบิ่งหั้นนะคันสมมุติว่ายังมันยังไหลทางในไหลบ่เซาหั้นก็แม่นต้องได้หามาใส่อีก
โอ้ อ่าห้ามทางนอกได้ทางในยังบ่อยู่
แบบ
แม่น
อ้าย
แบบอ่า ประมาณจักโมงก่อนน้องธงอ่าตอนเพิ่นนั้น
ตอนเป็นหั้นหวะ
ตอนโดยโดย
ตอนเที่ยงนี่นะ
โอ้ตอนเที่ยงเมื่อวานนี่เลย
ประมาณ
แม่น
โอ
ประมาณเท่าใดจักโมงสิบ
้
สิบเอ็ดโมง
สอง สิบเอ็ด
โอ้นึกว่าตอนคืนบ่แม่นติ
สิบเอ็ดโมง
ตอนแรก
บ่
โอ
คิดว่าตอนค่ำตอน้คืนนะ
เพราะว่า
บ่เป็นตอนสวย
โอ
ตอนแดดร้อนๆครับ
้
แม่นตอนแดดร้อนๆนั่นแหละ
เนาะ
อ๋อ
เลือด
โดย
อ้าวโธ่แฮงพุดอยู่แล้วตอนแดด
เลือดยังไหลออกไหลนะ
อืม
ร้อนเด้
ว่า
การ
วางเลย
เอามาโรงหมอก่อนหั้นก็แม่นพ่อมีมีผู้หนึ่งอยู่อั่นใกล้ๆเรือนที่เพิ่นมีรถใหญ่นะแล้วหาผู้นั้นขี่มาส่งกับพ่อเพิ่น
อืม เนาะ
โอ้โดยโดย
ข้อยก็นำมากับแม่เพิ่นซิ่งมาว่าซั่นขี่รถจักรซ้ำมื้อวานนี้
อืม
อ่า
<laughs>
ซิ่งมา
นี่ก็พอดีว่าแม่เพิ่นเห็นในช่องเบาเตียงนั่นแหละเพิ่นก็อ่าช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเพิ่นว่าเนาะแบบกะทันหันแบบจะตกใจเลยได้เพิ่นส่งคลิปมาให้เบิ่งเมื่อวานนี่
โดย
ทีแรกนะคิดว่าพี่ใดคิดว่าน้องธงพี่ใดของเพิ่นว่าเบิ่งแน่ว่าคลิปมันน้องธงนั่นว่าซั่น
บ่ น้องชายน้องทง
อ่าถูกอ่าไม้เสียบว่าซั่นปะโธ่ว่าเป็นหยังคิดว่า
<laughs>
น้องทงก็ถึกเหล็กเสียบ
<laughs>
ถือเข็มเสียบแขนนี่
เออ
ถือเข็มเสียบแขน
อ่า
เลือดแตกออก
เบิดไปถุงหนึ่งเนาะ
หนึ่งครึ่งลิตร
บำรุงหั้นแหละบัดนี้เนาะเอา
ประมาณครึ่งลิตรหรือลิตรหนึ่งอะ
อืม
ลิตรหนึ่งติ
น้องทิ้งโถ้ยนะอายุเราจักปีก็
ประมาณลิตรหนึ่ง เจ็ดปีแต่
ประมาณ
เจ็ดปี
ว่าแต่ว่าเราโต
โอ้หาก็เจ็ดปี
เจ็ดปี
น้อยเพราะ
หนึ่ง
อ๋
ว่าเด็กน้อยมัน
โอ
อ
กินบ่อิ่ม
้
อ่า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 อ้ายเนาะ คิดว่าแบบว่า แบบเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังแล้วไปตำแบบว่า ไม้จังนี่บ่นี่บัดไม้กาดในรั้ว
ไม้หันก็แม่นนั่น ไม้หันละแม่นนั่นเราก็ไปหาไข่มดแดงช่วงเช้าหั่นหาแล้วแล้วตอนเที่ยงแล้วสิเมื่อพักผ่อนแล้วฝาก
อืม อืม
ฝากไว้หั่น
อ่าแล้วมาฝากมาปะไว้
มาฝากไว้
โอ้ยเนาะ
ฝากไว้แล้วผู้นี้มันไปแล่นตำเอาซะหั่นนะ
คาดสิเจ็บสิปวดบ่ได้ยากบ่ได้ชาคือเพิ่นเว้า
เนาะ
คิดว่าตอนตอนคืนแหละเพิ่นย่างไปแล้วบ่เห็นไม้ซั้นดอกเนาะ
เนาะ อ่าคิดว่าย้านว่าเล็ก
บ่
ขี่รถทุ่มรถถีบพุ่นนะ
น้อยขี่รถทุ่มรถถีบแล่น
อืม
อยู่หั่นหั้นเขาอยู่ประจำอยู่แล้วบ่อนเราเอาไม้ไปปะหั่นน่ะ
อื
เขาลิ้นอยู่หั่นประจำอยู่แล้วแบบว่าเขาก็เคยเนาะ
ม แม่น
เคยของเขาหั้นนะ
เคยเคย
ไปแล้วล่ะเราเอาไปปะไว้หั่นมันก็บ่เห็น
พี่น้องเอ้ยบัดอ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้อยู่จักมื้อโรงหมอน่ะเนาะ
ได้
ก็อันนี้ก็ยังบ่รู้คือกัน
ยังยังยังฮู้กำหนดว่าใช้ออก
ยังบ่รู้
เออมีแต่
มื้อใด
มีมีแต่เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะน้องเนาะอ่าเบิ่งไปเรื่อยๆแต่ว่าค่าโรงโรงหมอเด้ซะก็
โดย
ของข้อย
อ่า หนักอยู่บ่
น่าจะหนักอยู่
หนักอยู่อ่า
หนักอยู่
แบบว่า
เออมันมีคนเขา
เพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นเอาเป็นช่วงบ่หรือว่าแบบว่าเราออกจั่งจ่ายทีเดียว
มีคนเข้าไปอยู่
มันก็น่าจะเป็นช่วงแล้วเพราะว่ามีค่าหืด
มันมีคนเข้าไปอยู่
โอ
ค่ายาอิหยังหลายแนว
้แบบว่าเพิ่นเราไปเอายาแต่ละรอบต้องได้เสียเงิน
โดย
อ๋ออาๆๆๆอ่าพี่น้องเนาะอ่าเที่ยวไปเอายาแต่ละรอบ
โดย
เสียเงิน
บ่ได้ยินเนาะเสียงรถหลาย
แต่ว่าตอนนี้น่ะน้องเพิ่นยังบ่ได้ออกมาแต่ห้อง
แม่นแม่น
ไอ ซี ยู
ออกแล้ว ออกแล้ว
เพิ่นเว้าเพิ่นหยังได้แล้วเนาะ
เพิ่นก็ยังบ่เว้าดอกมีแต่นิ้วขวาอย่างเดียว
มีแต่มื่นตา
โอ
อ่า
แต่เอิ้น
้
แต่ว่าหาก
ลืมตา
แต่เอิ้นหาพ่อบ่
ปากนี่เริ่มเริ่มแดงแล้วมื้อวานนี่หั่นปากซีด
เพราะว่าเบิ่งในคลิปอ้ายเชียงว่าเลาเอิ้นหาแต่พ่อว่าซั่น
แม่นเอิ้นหาแต่ลุงวงหั้นแหละ
เออ
เนาะ
อือๆๆ
ฟังอ่าเบิ่งในคลิปไอ้เชียงว่านี่ก็ป๊าดโธ่เป็นแต่ตกมกตกใจเลยได้เกิดพุดบุยๆว่าซั่น
เนาะแดดครับ
แต่ย้านซ้ำเนาะเว้ามาแล้วก็ได้
เพราะว่าถ้าว่าไม้พังไม้หยังอยู่ในแฮ่งบ่ได้เว้าไปนี่แต่มันบ่พังก็ถ้าลุ้นเบิ่งว่ามื้อใดสิได้ออกแล้วก็สิเบิดไปเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่า
ข้อยเอานี่ขึ้นซื่อๆข้อยเอานี่ขึ้นซื่อๆแต่ว่า
ถ้าเบิ่งถ้าชมทางช่องน้องธงนำแล้วก็เขาเอื้อยเพิ่นนี่แหละอ่าอยู่นี่ประจำพี่น้องเอ้ย
เออแต่ว่าในในคลิปมัน
โดย
อ่ามื้อนี้ก็ทางแม่เพิ่นก็บ่ได้ออกชื่อออกนามดอกน้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ฝากมาพันหนึ่งอ่าพันหนึ่งแต่ว่าบ่าวต้าน่ะเป็นเงินกีบเนาะเพราะว่ามาก็น้องเพิ่นสิไปหาแตกหาหยังอีกซี้นะอ่าก็ค่าหืดค่ายาแต่ละรอบนี่ก็บ่แม่นเทื่อสามสี่แสนพู้นบ่
ก็ ก็สิประมาณพู้นแหละ
กายได้
อ่ากายบ่
มื้อเช้านี่ข้อยจ่ายหั้นล้านปลายได้
ปู๊
ป๊า
อืม
ดโธ่ซีไป
เนาะ คิดเบิ่งว่า
ล้านปลายล้านสี่แสนปลายล้านห้านี่แหละมื้อเช้านี่
อ่า เป็นไข้ธรรมดานี่ก็นอนโรงหมอก็ยังเบิดอ่าตั้งหลายล้านพี่น้องเอ้ยนี่บัดให้เราผ่าตัดผ่าหยังเนาะ
แต่สองมื้อนี่รวมกันมันก็อยากเหยียบสี่ล้านล่ะ
ผ่าตัด
หั้นหั้นนี่นี่ที่ว่าซื้อโตนอกแน่บ่แม่นแต่เฉพาะแต่ในอันโรงหมอดอก
อ่า อื
เทื่อก็เครื่องบ่มีนั่นนี่ก็ได้ซื้อ
ม อืมๆ
โดยโดย
อ๋อแล้วก็อ อวัยวะข้างในนี่บ่ได้มีหยังเสียบ่
ปอดและเสีย
อ๋อ มีแต่ปอด
เพราะว่าปอดเราจีกเดะ ไม้ตัวนั้นไปไปทิ่มเอาปอดเราเฮ็ดให้ปอดเรามันจีกปอดรั่วนะเดี๋ยวนี้นะ
อืม ปอดเสียเนาะ
เสียแต่ปอด
แม่น แต่ว่าคันสมมุติกรณีว่าคือน้องเลานี่ปัวดีก็ย้านเลาบ่แข็งแรง
ปอดบ่แข็งแรงบ่
แม่น เลาบ่แข็งแรง ย้านแบบแล่นลิ้นคือเก่าบ่ได้
หลักๆเลยก็คือปอดปอดฉีกปอดเสียเนาะ
ปอด
โอ้ย
แม่นแม่น
เออว่าแล้วก็ไม่แทงไม่ทะลุว่าซั่นซะ
ไม้หั้นทะลุไปเอาออกดีแต่บ่ถูกหัวใจน้อยหนึ่งหมอว่า
เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดซะบัดนี้เปลี่ยนบ่หรือว่าแบบใดเช่นว่าคือเพิ่นเฮ็ดอยู่ไทยนี่เนาะ
เปลี่ยนหยังเปลี่ยนปอดหวะ
อ่าซื้อโดย
โอ้ย จักสิว่าจักสิว่าเงินเท่าใดเนาะเปลี่ยนอวัยวะ
เนาะ โยเฮ็ดจั่งใดซะ
หมออยู่บ้านเรานี่ยังบ่เก่งปานนั้นติ
อ
เพิ่นผัด
เออ
า
คน คันสิเว้าก็คนตกหล่นน่ะบ่มีสำมะโนครัวตัวเลข
โดย อ
อื
ื
เว้า
ม
ม
ง่ายง่ายเงินหลักแสนนี่บ่ถามหาก็ได้นะอาแต่ว่าคิดเบิ่งว่าน้องโมเลาไปผ่านะ
แม่นแม่น
เบิดตั้งหลายแสนพู้นแหละ
เนาะ เลายังหมดคือว่าสี่แสนปลายห้าแสนบาทพู้นบ่
ว้ายเนาะ
โดย
ป๊าด
โสดแล้วสิไปเอาปอดเอาหยังมาใส่
เปลี่ยนปอดจักสิส่ำใดเนาะ
โถ่เนาะ
หลักล้านบ่อยู่ข้อยหลักล้านบาท
เออเฮ็ดจั่งใดซะมันสิยุ่มสิต่อทันอยู่บ่
จั่งว่าเด้อเนาะ อ่า
เออ
ก็ถ้า อ่า ลุ้นเบิ่งนี่แหละเนาะ เด็กน้อย อ่า ยังบ่แข็งแรง อ่า แต่ว่ายังไคกว่าคนเฒ่านะ คนเฒ่านี่ โอ้ย ถ้าได้เป็นนี่หนักนะ
น่าจะจอดง่ายอยู่ดอกเนาะเด็กน้อย
อืม เด็กน้อยไคแหน่อยู่ ไคแหน่ อา แล้วก็ระมัดระวังบัดนี้เนาะ อ่า แต่ว่าไปขี่รถถีบรถหยังนี่แฮ่งกะเต็ก มันไวเดะ ใช้ความไวเนาะ อันนี้ย่างไปซื่อ เออ แล้วก็น้องเลานุ่งเสื้อบ่
ก็น่าจะนุ่ง
อืม บ่ได้รู้อีโหน่อีเหน่หยังเลยบ่เจ้าก็
บ่ได้รู้แหล้วว่าสิไปเฮ็ดเวียกกำลังขอเอ่อนั่นขี่ล้อข้างไอ้หล่าไปส่งไอ้หล่าแบบไปแก้เอาเสาหั้นแหละ
อืม อืมๆๆ
ก็เลยแวะกินข้าวเปียกอยู่ในร้านน่ะหยังก็ไอ้โลหั้น
อืม
อ่าก็ได้ยินว่าโทรมาว่าอั่นถูกไม้แทงว่าซั่น
อ๋อ
ก็เลยฮ้วยอันนี้ก็ตกใจไปหลายเติบ
แล้วก็เผาซิ่งเลยว่าซั้น
โดย
อ่า อ้าว ซั้นเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ดีให้เซาไวไว แต่ว่าคลิปนี้บ่าวต้าก็คือสิบ่ได้ไปเบิ่งน้องเลา เพราะว่า อ่า เนาะ ได้พบพ้อกับน้องธงอยู่นี่ก็ให้กับน้องธงเพิ่นนี่แหละ อือ จั่งใดก็ นั่นแหละเนาะ อ่า
จักใบอะนะว่าตา
สอง สาม สี่ ห้า หก หกแสนห้าเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ
อ่า ปลายมัน อ่า สิบสี่พัน เป็นเสียค่าธรรมเนียมพี่น้องเอ้ย อ่า เสียค่าธรรมเนียมสิบสี่พัน อ่ะ เนาะ โอ้ย โดยโดยนี่ก็เพิ่นบ่ได้บอกอ่าว่าออกชื่อซั่นซี้ดอกมีแต่ว่าอยู่ทางฝั่งไทย
โดย โดย
อ่าอยู่ทางฝั่งไทยโดยโดย
โดยก็ขอบบุญขอบคุณเนาะทางแม่อ่าแม่เพิ่นที่ช่วยมาเนาะทางฝั่งไทยเนาะก็ขอให้แม่เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อโดยเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยให้เจริญในหน้าที่การงานเนาะแล้วก็ที่แม่เพิ่นฝากเงินมาจำนวนนี้มาให้ก็ขอให้กลับไปหาแม่เพิ่นสิบเท่าหมื่นเท่าเด้อ
สา
สาธุพี่น้องเอ้ยเนาะ
ธุ อ่าน้องทิ้งถ้วยเพิ่นก็ให้ดีให้เซาไวๆเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นก็เห็นในช่องเบาเสียงน้อยว่าซั่นแล้วก็เลยใช้บ่าวต้าเป็นสะพานบุญให้แหน่เนาะอ่ากะบาปน้องเพิ่นเด้ว่าซั่นเอ้าก็มีแต่แนวนั้นแหละซะเด้อน้องเด้ออ่าก็ให้ดีให้เซาไวๆมื้อหน้ามื้อในมีโอกาสก็สิลงมาเยี่ยมใหม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็พู้นแหละเนาะสิกลับขึ้นไปนำเขาบ่แสนเพิ่นก่อนกำลังใจให้อ่าโดยครับโดย
แม่น อ้อเสียวเด้
มีแต่ขอแต่นี่แล้วบัดนี้เนาะแต่นี่นี่บ่ได้ตัวนี้ฮะอ่า
มึงนาวจนแตก
ระเบิดบ่
อืมระเบิดเนาะ
สิได้เปลี่ยนแข้งเปลี่ยนขาใหม่อีกแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
ไหนน้องทวีเพลงเฮาอ่าไปฮอดไสแล้วทะลุเด้อบ่
เออ
อ่าฟังสองรอบ
เออ
อ่าหารสองรอบ
ไปก็สามสี่รอบแล้วค่อยกันฝากหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า โดยโดย
ฮักสาวรุ่นเอื้อยสองหมื่นวิวแหละพี่น้องเอ้ย
สองหมื่นวิวโถโถ
แม่น <laughs> ฝากฝาก
ธรรมดา
เก่ง
มื้อหนึ่ง
ปั่นหน่อย
หลาย
สองหมื่นวิวเนาะก็สิได้หลายล้านอยู่ได้นี่
เด้อพี่น้องเอ้ย
รอบหน้าเอาเอื้อยเพิ่นนี่เป็นนักที่
เอาเอื้อยบ่ สาวรุ่นเอื้อยเท่าไรแล้วอายุเท่าไรแล้ว
อ้าว
รุ่นแม่ที่
สี่สิบ
บ่แม่ก็ย้าหน้าตาแล้วยัง
สี่สิบสี่สิบ
เออยังหนุ่มเลย
อ่อนได อื้อยังหนุ่มเด้
สี่สิบโดย
คิดว่าเราประมาณสามสิบสามสิบปลายนี่แหละหน้าตาเรา
บ่
อ่าแม่แม่ว่าเวียดจักเท่าไหร่ก็
อีหลี
สิประมาณเดียวกันกับเรานี่แหละ
แม่ข่อยยังเฒ่า
แม่น่ะเรายัง
กว่าเราจนหน้าเหี่ยวหย่อนย่นมาเลยสามสี่สิบนึง
เนาะ
อ่าเรายังหนุ่ม
กะ
โดย
ได้เรายังหนุ่มเรายังหนุ่มมีแต่อ่าฝากอ่าฟังเพลงเพิ่นดูๆแน่ท่านพี่น้องเอ้ย
ฝากหน่อยเด้อพี่น้องเนาะทั้งสามช่องเลยเนาะ
โดย
โดยโดย
ฮักสาวรุ่นเอื้อยเด้อพี่น้องเด้อฝากปั่นวิวแน่แล้วก็ผลงานเพลงต่อไปก็เมียบ่ให้ซ้ำเศร้าเด้อ
นิ้วให้ช้ำเช้าโอ้
ฝาก
เนาะ
เตรียมแล้วตัวนี่
หน่อยเด้อ
สิปล่อยมื้อใดแล้วเนาะ
เตรียมแล้วตัวนี่
ปล่อยเดือนละเพลงพี่น้องเอ้ย
เดือนละเพลง
โอ้เดือนละเพลง
โดย
โดยโดย
อ่าเป็นกำลังใจให้ที่ว่าม่วนทุกเพลงเนาะ
แม่น
โดยขอบใจหลาย
ทั้งอ่าน้องเพิ่นฮ้องแล้วก็ทั้งอาจารย์เพิ่นแต่งพี่น้องเอ้ยถือว่าม่วนหลายอ่ะน้อง
เป็นเสียงดีเนาะ
ๆไปเสร็จต่อบัดนี้
น้องบุญทวีลูก
อ่า น้องบุญทวีอ่าจั่งใดแม่ตู้อยู่เรือนบ่
เนาะ
แม่น
อืมห้องห้องน้ำน่ะเป็นจั่งใดแบบว่าแล้วแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่โอ้บ่ได้ยินบ่แสนถามอยู่หั้นนะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิลงไปอยู่
สร้างยังบ่ทันเข้า
เออ
เห็นแล้วว่ามื้อนั้นว่าบ่มีสร้าง
บ่มีช่างบ่
รอแต่สร้างว่ะ
เพิ่นท่าสร้างรถว่าได้ยินว่า
ถ้าช่างรถโอ
อืม้
โดยโดยโดยถ้าช่างรถมาเนาะเพราะว่าเวียกมันหลายในช่วงนี้น่ะอ่าเวียกมันหลาย
บ่เฮ็ดที่จะไปนี่ได้ได้เจอรถรีบใส่จะออกได้
จั่งใดย้านรถทางนั้น
ใส่
โอ้คือนี่ข่อยจนเฉียวคนจนลุก
เขียนคือใส่รถนี่
เนาะ <laughs>
บ่เข้าคลิปจะมันอันนั้น
อืม
เป็นจังไดติดเรื่องบ่
ฮะ
บ่บ่
ติดเรื่องเดี๋ยวว่าจมกันเรื่องงานคลิปเรื่องหยังอยู่เนาะ
บ่
พอเว้าน้องแววตามายกๆ
บ่เป็นจั่งใด
บ่กระติดเมื่อกี้เราก็ติดเด้เขาจะปิดคอมเมนต์เลยเด้
น้ำออกเลยได้บางคลิปก็ได้แต่
แม่น
โดย
คลิปนอกนิดหน่อยนะ
ไม้ติดเบิดสองเลย
เออว่ะ
ขออนุญาตเด้อ
เออเอาโอเคสันก็คือจะได้กลับเลยแล้วซะเด้อ
โดยโดยโดย
โดย
เนาะ
โดยเนาะสบายดีเด้
โดยเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยโดยสบายดีสบายดี
อสบายดีเนาะสบายดีบัก
โดย
อ่า
ล่ะ
จังไดแบบเลยสิเมื่อน้ำน้องบ่อ่า บ่มี
โอ้
เอ้ากระตารถเจ้าไปเฮ็ดหยังมานี่
อ่า
เราก่อนนะ
เจ้าตับงัวไปจักนี่
เนาะเอาขอบใจน้องแววตาหลายๆพี่น้องเลย
โดยเนาะ
อ่า
โดย
ย่างมาไกลดีนี่เนาะ
ไกลเติบได้
อ้าตัว
มิมอยู่พี่น้องเลย
สุดเลยเนาะ โดยเนาะคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางพี่น้องที่เขามารับชมมาฟังคลิปให้ เบิ่งโฆษณาให้พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอบบุญขอบคุณทั้ง อ่าแม่ฝั่งไทยที่เขามา ช่วยเรื่องการใช้จ่ายค่าหืดค่ายาของน้องชายของน้องธงเนาะจังใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ได้สิกลับแล้วล่ะพี่น้องสิไปต่ออีกเนาะ จังใดบ่เวียด โอ้กล้วย กล้วย
อุดหนุนแม่เล่าคักกะลีนี่เนาะ
กล้วยอุดหนุนเมล่าผัดไปไว้อันนี้แดดเนาะมันก็เลยดำเข้ากันเลย เออนะไปไปพี่น้องสั้นกันคลิปนี้สิประมาณนี้เด้อเนาะ จึงได้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะที่เขามารับชมมาฟังคลิปให้และเบิ่งโฆษณาให้แต่ต้นจนจบเนาะคลิปนี้ก็สิขอกราบคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพบกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย